สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้ฤกษ์ดีส่งมอบรถอีกหนึ่งพ่วงครับ สำหรับพ่วงนี้เป็น อีซูซุล็อกกี้นางฟ้าสองสี่ศูนย์นะครับผมดัมเกษตรนะครับ พ่วงนี้ไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ ต้องขอขอบคุณเฮียสุบันนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะครับคันนี้ ซื้อเงินสดนะครับซื้อเงินสดนะครับผมต้องขอขอบคุณเฮียสุบันนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะครับ ทางทีมงานก็เช็ครถนะครับให้ลูกค้าตามข้อตกลงกันนะครับผม เปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่อีกสองเส้นนะครับผมเช็คให้พร้อมใช้นะครับแบตเตอรี่ใหม่สองลูกเช็คระบบเบรกระบบไฟเช็คระบบดัมเช็คจุดรั่วซึมนะครับพร้อมทำสีลูกนะครับให้ลูกค้านะครับพร้อมใช้นะครับ คันนี้ไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัย ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง นะครับค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับผม นะขอให้ลูกค้า โชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับผมนะครับสำหรับท่านที่สนใจ รถที่ร้านนะครับยังมีให้เลือกชมอีกมากมายหลายรายการนะครับโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์นะครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ นะครับยังมีรถให้เลือกชมอีกมากมายหลายรายการนะครับผม ขอให้ลูกค้า เฮียสุบันนะครับจากสกลนครนะครับ เดินทางปลอดภัยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับผม ขอให้ลูกค้า โชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยครับผมสวัสดีครับ